กำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากกองบินสองกองพลบินที่หนึ่งกองบัญชาการยุทธอากาศกำลังเร่งที่จะลำเลียงอาหารที่องค์สมเด็จพระสังฆราชได้พระราชทานอาหารเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารนำไปถวายพระสงฆ์จำนวนสี่วัดในพื้นที่จังหวัดลพบุรีโดยกำลังทหารต่างเร่งที่จะลำเลียงอาหารขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อนำอาหารจำนวนดังกล่าวไปมอบให้กับพระสงฆ์ให้ได้ทันฉันเพลหลังจากที่พระสงฆ์ในพื้นที่ดังกล่าวไม่สามารถออกไปบิณฑบาตฉันเองได้ตามปกติ
ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่ทางด้านกองทัพอากาศได้ร่วมมือกันกับทางด้านทีมข่าว ที เอ็น ยี่สิบสี่ นะครับในการที่จะลำเลียงอาหารที่ทางด้านองค์สมเด็จพระสังฆราชนั้นพระราชทานส่งต่อที่จะไปมอบให้กับวัดทั้งสี่วัดในพื้นที่ตำบลเขาสมอครอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับ
และเมื่อเราสังเกตไปบริเวณด้านล่างของเฮลิคอปเตอร์โดยรอบเรายังคงเห็นปริมาณน้ำที่ท่วมขังอยู่เป็นวงกว้างซึ่งไม่ต่างอะไรไปจากทะเลและชาวบ้านอีกจำนวนไม่น้อยก็คงได้รับความเดือดร้อนทั้งด้านสภาพร่างกายด้านทรัพย์สินและทางด้านสภาพจิตใจ และอย่างไรก็ตามสำหรับการปฏิบัติภารกิจและหน้าที่ของทีมข่าว ที เอ็น ยี่สิบสี่ และกองทัพอากาศยังคงต้องมีการปฏิบัติภารกิจร่วมกันต่อไปโดยใช้เฮลิคอปเตอร์แบบฮิวอี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงเนื่องจากที่ผ่านมาสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าเฮลิคอปเตอร์แบบฮิวอี้นั้นยังคงสามารถใช้ปฏิบัติหน้าที่และภารกิจได้เป็นอย่างดีสุทิน โพธิวงศ์ถ่ายภาพตพิกิจพงกุลาบ ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงานจากกองบินสองกองพลบินที่หนึ่งกองบัญชาการยุทธอากาศจังหวัดลพบุรี